สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ adisornfamily นะครับ ก็ล่าสุดตอนนี้นะฮะก็ ถึงเวลาจะพาพ่อตาไปตัดผมนะครับนะ กำลังเอารถออกจากบ้านนะฮะเพราะว่า ต้องกันไม่ให้ไข่นุ้ยไข่ตุนแล้วหมีออกนอกบ้านด้วยนะไม่งั้นจะไปไล่คนนะฮะ ตอนนี้ก็ 11:20 นะครับนะ ก็พาพ่อตานะฮะไป ตัดผมกันนะฮะไปเสริมความหล่อนะฮะเพราะว่าวันจันทร์จะต้องพาไปหาผู้สาวนะฮะ มีนัดกับผู้สาวที่โรงพยาบาลไว้นะครับ อาทิตย์นี้ไป2 วันเลยนะฮะไปหาผู้สาวทั้งพยาบาลทั้งคุณหมอนะฮะ ถึง ภารกิจลูกเขยครับทุกคนนะตั้งแต่กลับมาจากกรุงเทพนี่ครับนี่แหละ3 จังหวัดนะครับ ผมบริที่ชายแดนนะครับ <laughs> ติดอยู่เลยเนาะติดอยู่นครพนมติดลาวเนาะ มีติดจังหวัดหนึ่ง ภารกิจลูกเขยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ พ่อตาตัดผมกันนะครับอยู่ร้านตัดผมเด้อพี่น้อง ล่าสุดก็มาถึงร้านตัดผมแล้วนะครับร้านตัดผมในตำนาน ตัดตั้งแต่ผมยังตัวน้อยๆนะครับจนคุเมอร์นี่นะ42 ขวบแล้วก็ยังมาตัดกับเรานะครับ อันนี้ช่างตัดผมในตำนานนะครับอายุ เก่าแก่ <laughs> ช่างตัดผมช่างทุนนะครับนะลุงทุนนะฮะ ประจำหมู่บ้าน ตัดตั้งผมเรียนประถมจนจบมหาลัยกันยังมาตัดนำลาวครับคน ไปกรุงเทพกลับมากับโมบนลาวนะครับ เป็นช่างตัดผมประจำหมู่บ้านอันนี้ผมเพิ่งตัดไปนะครับผมยังไม่ยาวนะครับนะ มีแค่หัวล้านนิดหน่อยนะฮะ เพิ่งตัดไปกับเราเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะฮะ ก็วันนี้พาพ่อตามาตัดผมครับทุกคนนะฮะ เพิ่นมาตัดตั้งแต่มาอยู่น้ำนี่10 ปีเนื่องเลยนะครับ ก็มาตัดกับลุงทุนนี่ประจำนะครับ นะฮะหลังจากที่ตัดผมเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยนะฮะก็พาพ่อตามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวครับ ร้านฟ้าใสครับร้านประจำอยู่ใน ทางกลับบ้านนี่แหละนะครับ ทุกคนนะฮะก็ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่พาพ่อตามานั่งกินร้านนี้นะครับนะร้านคนนี่ครับพ่อตาสุภาพนะตัดผมแล้วหล่อเลยพรุ่งนี้ก็มีนัดกับผู้สาวพยาบาลนะฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับนะ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ adisornfamily นะครับ ก็ EP นี้นะฮะเรามาดูบรรยากาศต้นไม้นะครับของแอดอดิศรนะฮะหลังจากที่ปลูกไปได้ กี่วันละ น่าจะประมาณ 2 สัปดาห์เนาะ นะฮะโดยเฉพาะต้น ฝรั่งนะครับนะซึ่งได้รับมอบมาจากพี่เล็กนะครับพี่แอดมิน พี่เล็กวันสกรเล็กซี่นะครับ นี่เลย ดูฝรั่งพี่เล็ก เขียวเลยพี่ติดแน่นอนนะฮะฝรั่ง ครับอันนี้พ่อวีผมปลูกให้ช่วงที่ผมไปกรุงเทพพอดีของมานะครับ อันนี้เป็นต้นขนุนแดงสุริยันที่เอาเมล็ดมาจากหลังบ้านนะครับ มาดูอะโวคาโดจากตอนแรกเหมือนจะรอด อ้าว ยอดอ่อนตายแล้วพี่ นะฮะ ตรงนี้ แต่ลำต้นยังอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูว่าจะแตกกอใหม่ได้ไหมนะอะโวคาโด นะเอากระสอบ mark ไว้ให้รู้ว่าเป็นต้นอะโวคาโดนะครับ แล้วก็อันนี้ฝรั่งครับทุกคน ฝรั่ง ต้นฝรั่งน่าจะปลูกง่ายอะพี่เล็ก ดู นี่เลย อันนี้ต้นกล้วยผม แล้วก็ต้นแคนานะครับ ทุกคนแคนา ใครไม่รู้แคนานะอันนี้นะ เอาไว้กิน ดอกมัน กินนึ่งกินก็ได้นะครับ แล้วก็มี ผู้คนถ้าใครที่ชอบกินลาบคุณจะต้องรู้ อันนี้คือใบมะตูมนะฮะ มะตูมเนี่ยจะเป็นรสเปรี้ยวๆไว้กินกับลาบกินก้อยกินป่นกิน อาหาร นะครับป่นๆลาบๆนะฮะอร่อยนะครับใบมะตูมนะฮะ นี่ก็มี มะขามผมไม่แน่ใจว่ามะขามหวานหรือมะขามเปรี้ยวนะผมปลูกเองผมก็ลืมนะทุกคน แล้วก็กอตะไคร้ที่ไปขุดมาจากหน้าบ้าน นะฮะ นี่ต้นกล้วยเนี่ยเคยได้กินลูกแล้วนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าทุกคนจำได้แต่ก่อนมันจะมีต้นกล้วย สมัยที่ผมไปทำ YouTube แล้วต้นกล้วยไม่ใช่ต้นกล้วย ต้น มะละกอมันจะมีต้นมะละกออยู่ตรงนี้แล้วผมเอา มะละกอน่ะไปฝาก ยูทูบเบอร์ที่กกอกสมัยก่อนนู้นนะฮะเยอะๆนะครับแล้วมันจะมีมะละกอ คือมันโดนพายุแล้วมันล้มนะครับล้มไปฝั่งนู้นนะฮะ ล้มไปฝั่งนู้นแล้วมีลูกมะละกอที่ผมหาไม่เจอผมก็เลยสันนิษฐานว่ามะละกอต้นนี้น่าจะเป็นลูกที่หล่นไปฝั่งนู้นแล้วไปเติบไปโตอยู่ฝั่งกำแพงเพื่อนบ้านนะฮะอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานของแอดอดิศรว่าสมัยก่อน ผมต่อยมะละกอแล้วมันหล่นลงไปแล้วหาไม่เจอครับ ต้นลักษณะต้นกับลูกเหมือนกับต้นเหมือนกับลูกที่เคยเอาไปส่งที่กกอกเลยค่ะนี่คือข้อสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น สายพันธุ์เดียวกันเลยแต่ตอนนี้ของต้นผมเนี่ยตายไปแล้วนะฮะ อันนี้จบข้อสันนิษฐาน ไม่เป็นไรเดี๋ยวหามาปลูกใหม่ครับทุกคนครับ มะละกอ อันนี้ก็ต้นข่าครับไปขุดมาจากห้องน้ำนะฮะ มะพร้าวนี่ก็ไม่รู้มาจากไหนจำไม่ได้ละ ผม ที่ผมต้องใส่รองเท้าบูทเพราะมีมดคันไฟเริ่มแบบ มันย้ายรังนะครับจากตอนแรกมันอยู่ตรงนู้นนะครับมันย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็ มะพร้าวจ้า นี่มาดู ต้นฝรั่งนะฮะที่พี่เล็กมอบให้นะฮะ อันนี้คือเครืออะไรอันนี้คือมันแก้วหรือมันเผานะครับที่ผมเอาลองทดลองปลูก2ต้นผมปลูกไป4ต้นแต่ว่าติดแค่2นะครับมันออกหมากเป็นแบบนี้นะทุกคน เนี่ย อันนี้คือยังไม่ได้ขุดดูว่า มันติดมันให้ กี่ลูกกี่ผลอยู่ใต้ดินยังไม่ได้ลองขุดปลูกมาหลายเดือนแล้วนะครับ อันนี้ทำไมมันเหี่ยวเมื่อเช้ารดน้ำแล้วนะ นี่ฝรั่งครับทุกคน นี่เลย นี่ เมื่อเช้ารดน้ำไปแล้วนะครับ ก็นี่คือต้นขนุนที่ภาคภูมิใจมากเลย ดกมากแดงสุริยันต้นเดียวนะที่ ได้กินขนุนไปหลายลูกมาก ตอนนี้เขา มีต้นน้อยอยู่ข้างล่างด้วยไม่รู้จะไปปลูกไหนละไม่มีที่ปลูก กอไผ่ก็ นี่ครับกอไผ่เพื่อนบ้าน ตอนนี้อุปกรณ์ผมพังครับ พ้ายาวพังพ้าสั้นก็สนิมขึ้นฮะก็เลยต้องปล่อยไว้ก่อนนะเดี๋ยว หางบซื้ออุปกรณ์ก่อนนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็ข่าครับ อันนี้ก็ ว่านนะครับว่าน ต้นกล้วย นี่ ฝรั่งนะครับ อุ้ย สองแม่ลูก <laughs> สองแม่ลูกมาทำอะไร บรรยากาศสบายสบายหลังบ้านนะทุกคน นี่ต้นกล้วย อุ้ย กำลังให้ผลผลิตเลย จะได้กินกล้วยแล้วแต่ว่าต้องหาไม้มาค้ำนะเนี่ยอดิศร ต้องหาไม้มาค้ำ เขา เอียงตัวออกมารับแสงแดดเพราะว่าเขาขึ้นตรงไม่ได้โดนกิ่งมะม่วงนะครับ ก็เอียงออกมาเพื่อรับแสงแดดอาจจะต้องให้ไม้ค้ำอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็ เป็นธรรมชาติของต้นไม้แล้วก็นี่คืออะโวคาโดนะครับรดน้ำแล้วนะครับ แล้วตรงนี้เราจะมี ฝรั่งอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ฝรั่ง แล้วก็มีขาล้อมรอบครับ นี่มะละกอเรา เดี๋ยวถ้าอยากกินกอก็แอดอดิศรก็มาเด็ดเอาแค่นี้ครับต้นมัน มะนาวก็ดกมาก มะนาวบ้านผม ดูลูกมันใหญ่มาก คุณดู มะนาวนู่นน่ะ อันนี้กำลังเป็นนะครับ โอ้ลูกนี้ กี่พวงเนี่ยโอ้โห 4-5 ลูก ดู ก็ ปลูกไว้นะครับทุกคนโอ้ยมีรังมดด้วยนี่รังมด ก็เดี๋ยวหากิจกรรมทำเดี๋ยวถ้าวันไหนตำส้มตำนะฮะ ก็ค่อยมาเด็ดเอานะครับแล้วก็นี่ครับ ฝรั่งอีกหนึ่งต้นจ้า นะฮะ มะละกอไม่ต้องห่วงนะครับบ้านแอดอดิศรนะฮะ นี่คือพ่อผมมาปลูกไว้นะครับ ดกมากผลผลิต แกเพิ่งมาเด็ดไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเอาไปตำส้มตำขายให้นักเรียนนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามะละกอเยอะเอาไปทำอะไรนะฮะ ขายพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่ลูกนี้สวยมาก น่าไปตำส้มตำมาก ไม่ต้องห่วงว่า ปลูกเยอะแล้วไม่มี มันจะเหลือ มันไม่เหลือ ไม่เหลือครับไม่เหลือ ผลผลิตจากหลังบ้านทั้งสวนหน้าบ้านก็คือขายครับมีตลาดนะครับก็คือเอาไป ขายให้เด็กนักเรียนนะฮะวันนี้ผมก็ซักผ้านะก็เอาผ้ามาตากอยู่หลังบ้านนะทุกคน ก็ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับรีวิวให้ FC ได้ชมว่าผลผลิตจากสวนเนี่ย ขยันมีอยู่มีกินครับขี้เกียจไม่มีนะครับนี่คือด้วยความขยันของตัวเองด้วยของพ่อด้วยนะครับของครอบครัวที่ช่วยมาดูแลให้นะผมก็ทำในส่วนที่ผมทำได้นะฮะก็คือตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้นะฮะ ปลูกต้นไม้นะครับก็ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านด้วยที่สนับสนุนนะครับการชมคลิปชมโฆษณาให้นะขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับสนับสนุนต้นอะโวคาโด2ต้นแล้วก็ฝรั่งอีก10ต้นนะฮะนะ10ถึง15ต้นนี่แหละนะฮะก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ชมคลิปชมไลฟ์สดให้นะครับก็หวังว่าคงจะชอบกันบรรยากาศบ้านๆนะบ้านแอดอดิศรนะฮะขอบคุณครับ